จ้าแม่ เจ้าแม่ ให้เลขที่ลูกจับนะ
อืม
เลขที่ลูกจับได้
อืม
8 2 6 กับ 6 5 ถ้ามาเดี๋ยวจะเอาชุดมาให้นะแม่นะ นะแม่นะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับที่ติดตามทุกคนทุกท่านแน่วันนี้ถือว่าเป็นวันที่แอดประวัติได้เดินทางมาที่ วัดหงส์เขาเรียกว่า วัดศรีสะแรดเนาะ
วัดพระเจ้าใหญ่
วัดพระเจ้าใหญ่นะครับ ก็ที่นี่พอดีผมมาเป็นครั้งแรกแล้วผมก็มาเห็น เนี่ย
ชุดไทย
เป็นชุดไทยเยอะมากครับ ทั้งตู้ก็เต็มนะครับ ข้างหลังผมก็เต็ม แล้วก็ ข้างหลังนู้นอีกนะครับ เยอะแยะมากเลยนะครับ ถือว่าที่นี่ น่าจะแม่น
อืม
แม่นอย่างนี้ก็ไม่พลาดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมมาที่นี่ผมจะมาขอที่ตรงนี้เขาว่าแม่ตะเคียน นะเป็นที่แม่ตะเคียนและก็หลายๆคนโอ้เขาบอกว่ามาแล้วต้องขอแล้วได้ต้องรีบกลับมาแก้บนด้วย ต้องรีบกลับมานะ
อืม
ผมก็ไม่แน่ไม่นอน ของวดนี้ถ้าได้3ตัวหรือ2ตัวได้ เด็ดๆเดี๋ยวจัดให้1ชุดเนาะนะครับอ่ะไป FC เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปล้วง
วันนี้
ฮะ
ล้วงอะไรครับ
วันนี้จะขออะไรในการจับปิงปอง ขอโชคเนาะ
วันนี้จะขอโชค ขอโชคเป็นโชคใหญ่เลยนะวันที่ 16เลยนะบางคน
อ่า
อืม
จะเอาไปลาวไปอะไรไม่ต้องถามนะเพราะว่าผมจะชอบ
อืม
นะวันนี้ขอเป็น โชคใหญ่
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยไปครับ
ไป
อ่ะ
ไปเดินไป
โอเค
นี่ต้องมาด้านหน้าเพราะว่า
ครับไปเลยนะครับทุกคนโอ้
ด้านหน้านี่จะเป็นศาลแม่ตะเคียน
ก็
อืม
มาฝั่งนี้นะครับมาด้านนี้มาฝั่งนี้ที่เราเห็นก็คือพวงมาลัยครับไม่ว่าแต่ไก่น้ำแดงนะวันนี้ถือว่าน้ำแดงเยอะมากนะครับ
อืม อืม
เฉพาะวันนี้นะเฉพาะวันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นี่อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ถ้าใครได้เดินทางมาก็ลองเข้ามาที่นี่ที่วัดศรีสะแรดนะครับหรือว่าวัดหงส์เนาะนะครับที่นี่คือ
ครับ
พระเจ้าใหญ่เนาะนะครับใครไปขอพระเจ้าใหญ่ข้างหน้าข้างในโบสถ์ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่า มาขอแล้ว จะได้สมหวังนะกับสิ่งที่ท่านขอนะใครเคยมาแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะบอกด้วยว่าท่านได้มาแล้วมากี่รอบแล้วแล้วสำเร็จจริงไหมผมก็เพิ่งมาครั้งแรกที่นี่แต่ว่าผมยังไม่เคยเข้าไปใน โบสถ์ใหญ่นะแต่ผมจะมาขอตรงนี้ก่อนนะครับมาขอ
ครับผมเป็นศาลเป็นศาล
ที่ศาล
ขอกับแม่ตะเคียน
เจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ประดู่ทองนะครับเจ้าแม่นวลจันทร์เนาะนะครับเจ้าแม่นวลจันทร์ครับจะมีทั้งหมด3เจ้าแม่เนาะนะครับ
วันนี้จะจับปิงปอง
อ่ะ วันนี้จะจับปิงปองนะครับ
ล้วงปิงปอง
ครับ
อ่ะอธิษฐานกับเจ้าแม่ก่อน
จะจับปิงปองเนาะเห็นกันอยู่เนาะใกล้นะครับ
อ่ะอธิษฐานกับเจ้าแม่ก่อน
เดี๋ยวขอจับกับเจ้าแม่ก่อนเนาะสาธุสาธุก่อนนะครับ
อ่า
เจ้าแม่เอ้ยสาธุสาธุลูกหลานเดินทางมาวันนี้นะครับมาที่นี่ เป็นครั้งแรกนะครับก็ขอให้ เจ้าแม่ช่วย จับมือลูกช้าง จับเลขอะไรมาก็ขอให้ได้จับเลขอะไรมาก็ขอให้ใช่ นะขอสองตัวก่อนใช่ไหม เอาสองตัวล่างก่อนว่างั้น
อันไหนเด้งเข้ามือเอานั้นนะ
<laughs> ขอสองตัวล่างก่อน
จับทีละลูกนะเอาทีละลูก
เอาทีละลูกเนาะ
เอาทีลูกนะครับ
ครับ
ลูกแรกนะครับ
ลูกแรกเป็นอะไรครับ
แบบนี้เขาเรียกหกเนาะ น่าจะหกใช่ไหม
หกครับผม
อ๋อหกเลยครับอย่างนี้หก
เอาหก เอาหกครับถือนิ่งๆครับผม
ขีดข้างล่างนะครับ
อันนี้เป็นสองตัวล่างเนาะ
ฮะ
ได้มาแล้วครับเลขหกนะครับผม
เลขหกนะครับ
เอาหก
ลูกที่สอง
ลูกที่สองจะเป็นตัวไหนนะครับ
ลูกที่สองลูกสอง
อยากให้เป็นตัวไหนพิมพ์มาเลย ฮึบ
ดีดขึ้นมือเลยครับดุ้งเลย
ท่านหนึ่งมาเฮเลยนะ
ดีดขึ้นมือดุ้งเลยครับ
เหรอ
โอ้
เด้งเข้ามือใช่ไหม
โอ้เลขมันน่าเสือถือ
เห็นอะไร
อ่ะ ห้า
เอา
หก
65นะครับผม
ห้า
อ้าวเห็นไหมเห็นไหม
อ้าว 65นะครับทุกคน
6 5
สองตัวล่างได้65
เอาชิดๆกันหน่อย โอเค
นะครับ
6
65
ลูกแรกจับได้หกลูกที่สองจับได้ห้า
5เนาะ ชัดกันไหมครับชัดไหม
ครับ
โอเคครับ
มาดูนะครับ เขาบอกว่าเมื่อกี้ขอเป็นล่าง
อืม
ขอเป็นล่างสองตัว
โอ้ยเนาะแม่เจ้าแม่บอกว่าพวกนี้
นะ
อืม
จะจับทีเดียวก็ไม่ได้
<laughs>
ทีนี้ขอสามตัวบน
ขอสามตัวเด้อแม่เด้อขอสามตัวบนนะครับ โอ้จกก็มาถึงมือสั่น
ไม่ถึงเลย ลุ้นสามตัวตรง ลูกแรกจะเป็นอะไร
จับลูกแรกก่อนเลยนะครับ
ลูกแรก
เป็น
แปด
8นะครับ
เลขที่ผมชอบมากเลย
โอ้
ตัวแรกเป็นเลขที่ผมชอบมากเลย
เลขแปด
8นะครับผม
เอา ตัวแรกนะครับเป็นเลข
8 นะครับ
อ่ะ
ตัวที่สอง ตัวที่สองตัวที่สอง
เราไม่ได้เอาปิงปองคืนลงไปเนาะเราจับต่อไปเลย
พอปิงปองมันเยอะในนั้น
ฮะ
ปิงปองเยอะอยู่แล้ว
8 2
สอง
8 2
อ้าวเดี๋ยว ตัวที่สามอยากให้เป็นตัวไหนกันนะสามคนเรามาลุ้นกัน
อยากได้ตัวไหนพี่อยากได้ตัวไหน
ผมอยากได้7
ผมอยากได้เก้า
อยากได้9ผมเขาพูดไปแล้วว่าอยากได้9อ่ะถ้างั้นผมขอ
อ้าว
ชอบตัวเดียวกันบ่
เป็น
ชอบที่เดียวกัน
5 แล้วกัน
อ่ะแต่ผมชอบเก้า
เพราะว่าช่วงนี้มีหลายๆกูรูที่ให้2 5มา
ครับ
มี 5แล้ว
อ้าว
อ่ะ
<laughs> นะ
ผมอยากได้เก้า
เอาตั้งใจสถานดีๆ7
7พี่กำพอง7พี่ทิศแกน
เก้า
9ผมขอเป็น
อ่ะ
5นะ
อ้าวนิ่งๆเอาเขาเด้งเข้ามือเลย
เด้งเข้ามือแล้ว
อู้
แล้วเด้งแล้ว
ช้าช้า ช้าช้า ตัวไหนเนาะ
มีคนถูกไหม
ผิดกันทั้ง3คนเลย <laughs> แต่เฉียดอยู่
หก
6
คนหนึ่ง
เอ้า
6
26นี่คุณก็ให้เยอะเหมือนกันนะ
อ้าว
อ่ะ 8 2 6อ่ะจับเรียงดีๆ
8 2 6 8 2 6
ยื่นมาข้างหน้าหน่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอจัดระเบียบก่อนพี่
อ่ะโอเคได้แล้วได้แล้วนิ่งๆครับ
นิ่งๆนะครับ นิ่งๆเลย
นี่
ขอยกขึ้นนิดนึง ยกขึ้นนิดนึงยกขึ้นนิดนึงพอจะได้ซูมง่ายๆโอเคนิ่งเลยนะครับ
โอเคครับ
แคปภาพให้ด้วยเด้อ
แคปไม่ได้ครับเดี๋ยวก็ตัดเอา
นี่
ครับ
อ่ะพร้อมเนาะนะครับ
826
826
สองตัวได้
ได้
6
6
5
6 5 826 กับ 65นะครับอ่ะ826กับ65ช่วยกันพิมพ์กันเข้ามาด้วยนะครับวันนี้ที่ผมเดินทางมาเนาะสาธุสาธุก็ขอให้เลขปิงปองที่เราได้จับวันนี้นะเขาขอให้
826 กับ65
มา3ตัวตามจริงผมตั้งใจที่จะจับแค่3ใบแค่นั้น
อ๋อ
แต่ <laughs> พี่บอกว่าให้จับทั้งบนทั้งล่าง
ขอข้างล่างด้วยนะ
อ่ะไม่เป็นไรเนาะนะครับก็ เอาตามนี้ละกันขอให้ทุกคนโชคดีเนาะนะครับถ้าโชคดีก็อย่างไรเดี๋ยวเรา ไปซื้อ3ตัวเลยเนาะ ขอไปซื้อ3ตัวแล้วกัน3 2 5พอซื้อ3ตัวถ้ามันออก3 2 5จริงๆนะถ้ามันออก3 2 5มา โอ้ย3 2 6ดิ
อะไร
พูดผิด
สามตัว
ป้าพูดผิดทั้งหมดเลย
พูดผิดหมดเลย
สามตัวไม่ใช่ 326
8
826
826
2 6 8 2 6เนาะเดี๋ยวจะไปซื้ออ่ะบอกเจ้าแม่ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปซื้อ826ไว้นะและก็
65
65ไว้ถ้าออกมาจะเอาชุดไทยมาที่นี่
นี่
นะ
อืม
ต้องไปอธิษฐานกับเจ้าแม่นี่นี่นี่
ครับ นั่นแหละ
นี่นี่นี่
นี่ท่านมองอยู่นี่
นี่นี่นี่
นี่ข้างหลังนี่
ท่านมองอยู่อ๋อสาธุสาธุโอ้เจ้าแม่
นี่เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปขอเดี๋ยวไปบอกกระซิบเดี๋ยวจะไปกระซิบกับแม่เจ้าแม่นะ
กระซิบเลยกระซิบเลย กระซิบเลย
นี่นะ
เอา
เจ้าแม่เลขที่ลูกจับได้8 2 6กับ 6 5ถ้ามาเดี๋ยวจะเอาชุดมาให้นะแม่นะ นะแม่นะ
สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุด้วยกันจ้
ุนะครับผม
ุนี่นะครับ
า
เอา
เป็นศาล
FC ใครที่ได้โชคก็อย่าลืมเด
เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ
้อนะครับ
ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ
แล้วก็เจ้า
ครับ
ก็แค่นี้ขอบคุณทุกคนนะ
แม่กวนอูแดงนะครับแล้วก็แม่นมนวลจันทร์
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะนะครับที่ติดตามและขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมนะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์เป็นกำลังใจให้นะครับพวกเราจะได้เดินทางทำคลิปให้กับท่านบ่อยๆจะได้มีโชคมีลาภกันบ่อยๆเนาะนะครับตัวเลขก็เอาไปพิจารณากันดูชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ดูให้มันเป็นแค่เพียงความบันเทิงแล้วกันเนาะนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม